สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูไอแซมมั่ง เราขับทุกคนครับ เออ เดี๋ยวให้ไปเป็นชาวนาไว้ โอ้ แรงจังวะ เฮ้ยมันเลี้ยวไม่เลี้ยวก็อยู่ตรงขาดิ <laughs> ลุยโคลนเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราเอารถไปล้างน้ำก่อนพอแล้ว วันนี้ จะขึ้นได้ไหม <laughs> เฮ้ยระวังล้มนะเว้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปแล้ว <laughs> เออ อันนี้เราไม่ได้ปั่นลอตเตอรี่นะ ปล่อยให้ไปเฉยเลย มันต้อง save ตัวเองด้วยครับเวลาขับรถแบบนี้ครับถ้า ถ้าคนไม่เป็นก็ ห้ามนำมาขับเล่น มันอันตรายถึงชีวิตได้
ถ้าลงลึกกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ถ้าพี่ถ้าลงลึกกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ได้อ่ะ
แค่มันเป็นลึกรุ่น
ได้ไหมอ่ะ
รุ่นลึก
ได้เหรอ
อ้าวลงไปลึกๆเหรอ
ผมไม่กลัวพงพังหรอกผม
เฮ้ยเครื่องพังทำไงอ่ะ
เอาแซมไป
ไปแซมลองไป
ไปเลยลงล่างก่อน
เอา ท้าทายท้าทายท้าทายบอกเซม
โอ้ยถูกใจผมแซมเลยแบบ
<laughs> เฮ้ยไม่ไป อ่ะเดี๋ยวไปลุยน้ำลึกๆกันครับ คูโบต้า อ่าเครื่องยันมา โอ้ เร่งไปเลยพี่สันบอกว่าเครื่องไม่พังหรอก นี่ปั่นในน้ำนะ ความลึกอยู่ที่สามสิบเซนครับน้ำ แต่น้ำลึกนะเว้ย
เดี๋ยวเดิน กดลอตเตอรี่นะ ต้องกดนะ ได้ขาด
ในเกียร์หนึ่งวะ หาเกียร์ไม่เจอ
มาอย่างนี้เหรอ เออ
เฮ้ยลงจากรถไหม มันคันนา เฮ้ย เดี๋ยวคันนาเขาขาดหมด เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
ดับเลย ดับเลย
โอ้ยแซมเอ้ย
ถ้าเราปั่นโรปดโรตารี่มันก็ไม่ดับแล้ว
ตายแล้ว
ดูคนเดียวอ่ะ
อ่า
ผมบอก
เรียบร้อยมือ
โอ
เฮ้ย
หมุนไม่มี
้
น้ำมัน
ด้วยอ่ะ
น้ำมันน้ำมันรั่วพี่โอ้ ในเชือกอะ
น้ำมันรั่วไม่เป็นไรแต่เชือกไกล
เชือกไกลอ่ะ ใครจะเดิน
เฮ้ยทิ้งไว้ตรงนี้แหละไปเรา
เอาไว้นี่แหละไป
เออไปไป
กลับกลับกลับ
กลับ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 
เล่นเสร็จเราไว้นี่แหละไปไปไป
รถใครไม่ใช่รถผมอ่ะ
<laughs>
ไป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 
มันรั่วตรงไหนวะงานเข้า
งานเข้าเลย
ฮะทำดับแล้วก็ต้องอ่า <laughs> สตาร์ทเองครับ
แซมดึงแบบตีนกาลงหนามมาเลย แซม แซมดึงตีนกาลงหนามเลย
เฮ้ยน้ำมันลึกแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ลงดีกว่ามั้งฮะ
นี่
แซมบอกว่าต้องจบปวสมานะถึงจะสตาร์ทเครื่องแบบนี้ได้นะ
<laughs>
ทำดับเองต้องสตาร์ทเอง
น่าจะติด
เอ้ยอันตรายเด้อ
เข้าแซมแล้วนี่
แล้วมาตีนยันนั้นมา
แต่ผมเหยียบ
มันจะได้มีแรงดึง
เอา
แซมเอาดีนะ
เอาแล้วครับ
ประตูเกือบพลาดไปคนหนึ่งนะ
<laughs>
อีกอีก
เอา
เดี๋ยวนะ
ยัง
เอาฮะ
เอาจังหวะไอ้ดิ
เอาจังหวะดิเฮ้ยแซมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเกือบนิ้วขาด
โอ้
เฮ้ย
แล้วน้องฝนเกือบนิ้ว
แบบนี้อันตรายนะครับ
นี่แหละมันถ้ามันพันมา
โป้งใหม่แล้วเฮ้ย
เออถ้ามันพันมือเรียบร้อยได้เนี่ย
แซมอันตรายแบบนี้อย่าอย่าลอกเลียน
ไม่
แซมพอพอพอแซมเอาไปตะจัดการ
แบบครับ
อ่ะตะจัดการดิ
บักเอ็กนะบักเอ็กมันแหงดีไหม
เออบอกเอกไหม เดี๋ยวแซมพอเดี๋ยวแซม
แซมตะตุงบนหัว
เออพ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 อแซม
เปลี่ยนตัวรถไถพิการนิ้ว
แหมต้องให้รับ ดูดูดูขาเขาจะเหยียบตรงนี้ดู
ตะตุงบอกสูตรใช่ไหมนี่นี่
ดูนี่นี่ เนี่ยหลักการเป็นอย่างนี้นี่แซมเป็นอย่างนี้เห็นไหม
อย่าเอามือไปพันที่เชือก
เออเห็นไหม เฮ้ยยันไม่ได้เว้ย กลัวเหมือนกัน เออเรียบร้อย
แม่คน
ดำซิ่งนะ
เอ็กดัมซิ่งเนี่ย
แน่นอนเลย
กลับลงไปเลย
บอกแซมนี่ไม่ไหวเลยวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
แต่เกียร์สามเลยแซม
อันนี้ความลึกของน้ำอยู่ที่ห้าสิบเซนครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะ บูธเราเนี่ยไปมุดมิดเลยครับเนี่ยครับ โอ้ ไม่ห้าสิบเซนแล้วเนี่ยหกสิบเซนแล้วเนี่ยเฮ้ยแซมเฮ้ย เฮ้ยเจ้าของเครื่องเขาตกใจเฮ้ยแซม เฮ้ยเรียบร้อยแซมเฮ้ยพอพอไปไม่ได้แล้ว เฮ้ยแซมไม่ได้แล้ว โอ้มิดเลยครับมิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยพอแล้วมั้ง
เฮ้ยเครื่องดับนะอย่าให้เครื่องดับนะ
เครื่องดับไม่ได้นะเว้ย <laughs> ดำน้ำอีกแล้ว <laughs> เออได้ได้ได้ โอ้ความลึกอยู่ที่หกสิบเซนครับรถคันนี้ไปได้ ไปได้แบบสบายๆครับ โอ้ ยังไม่ดำน้ำนะเดี๋ยวสักครู่ก็จะดำครับ เอากลับขึ้นกลับขึ้น เอาสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ